ในโลกยุคปัจจุบันที่ดูเหมือนว่าแทบทุกตารางเมตรบนพื้นโลกถูกกำหนดโดยเขตแดนของรัฐอาณาอธิปไตยหรือข้อตกลงระหว่างประเทศอย่างชัดเจนซึ่งเราทุกคนอาจเชื่อว่าทุกพื้นที่บนโลกใบนี้ล้วนมีเจ้าของมีรัฐและมีใครบางคนคอยปกครองอยู่ทุกแห่งแต่ในความเป็นจริงแล้วยังมีบางส่วนของโลกที่ไม่อยู่ในอำนาจของประเทศใดเลยไม่มีรัฐใดอ้างสิทธิ์ถือครองและไม่มีใครเรียกได้เต็มปากว่าดินแดนพื้นที่นี้เป็นของเราซึ่งดินแดนเหล่านี้ถูกเรียกว่า Terra Nullius หรือดินแดนที่ไม่มีใครอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของทั้งนี้อาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้แต่ในปี 2568 ดินแดนลักษณะนี้ยังมีอยู่จริงบนโลกและในวันนี้ในคลิปนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับดินแดนเหล่านั้นกันครับ แอสตาแซนทีนคือสารสีแดงธรรมชาติจากสาหร่ายที่เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องคุณสมบัติด้านการต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามิน E ถึง 100 เท่า และนี่คือเหตุผลที่ KLARITY ผสานนวัตกรรมจากนอร์เวย์สร้างสูตรโอเมก้า 3 Ultra Astaxanthin ที่รวมเอาโอเมก้า 3 เข้มข้นเข้ากับแอสตาแซนทีนเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการดูแลสุขภาพของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-discovery หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ดินแดนที่ไม่มีใครอ้างสิทธิ์ Terra Nullius มาจากภาษาลาตินซึ่งแปลตรงตัวว่าดินแดนที่ไม่มีเจ้าของหรือแผ่นดินผู้ไร้ผู้ครอบครองซึ่งใช้ในกฎหมายระหว่างประเทศหมายถึงพื้นที่ที่ไม่มีรัฐใดอ้างอธิปไตยเหนืออย่างเป็นทางการหรือไม่มีรัฐใดถือกรรมสิทธิ์อำนาจอธิปไตยเหนือพื้นที่นั้น ทั้งนี้ในทางประวัติศาสตร์แนวคิดนี้ถูกใช้โดยอาณานิคมยุโรปในศตวรรษที่ 18-19 เพื่ออ้างสิทธิ์เหนือแผ่นดินที่ถูกมองว่าไม่ได้ถูกปกครองโดยอารยธรรมตะวันตกหรือยังไม่ได้รับการพัฒนาแม้ว่าจะมีผู้คนอาศัยอยู่ก็ตามโดยได้ถูกนำมาใช้เป็นหนึ่งในเหตุผลทางกฎหมายรองรับการยึดครองดินแดนซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ Terra Nullius ในอดีตมีนัยยะเกี่ยวข้องทั้งทางกฎหมายสิทธิมนุษยชนและประวัติศาสตร์การล่าอาณานิคม แต่ในปัจจุบันแนวคิดนี้แทบไม่ถูกนำมาใช้แล้วเนื่องจากระบบกฎหมายระหว่างประเทศสมัยใหม่ยอมรับหลักอธิปไตยของรัฐที่ชัดเจนและให้ความสำคัญกับสิทธิของประชาชนในพื้นที่เป็นหลักทำให้ Terra Nullius นิยามใช้เพื่ออธิบายถึงบางภูมิภาคในโลกที่ไม่มีประเทศใดอ้างสิทธิปกครองอย่างเป็นทางการหรืออยู่ในสภาพที่ไม่ขึ้นกับรัฐใดในความหมายทางกฎหมายซึ่งในปัจจุบันนี้แม้ว่าระหว่างประเทศจะมีการแบ่งขอบเขตอธิปไตยอย่างเข้มงวดชัดเจนมากขึ้นแต่ก็ยังมีพื้นที่บางแห่งที่อยู่ในสถานะดินแดนที่ไม่มีใครอ้างสิทธิ์ ดินแดนต่างๆได้ถูกแบ่งเขตยึดครองสอดคล้องกับหลักการแบ่งอธิปไตยของรัฐตามหลักการที่ว่าทุกพื้นที่บนโลกต้องอยู่ภายใต้อำนาจของรัฐใดรัฐหนึ่งโดยแต่ละรัฐมีอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนของตนมีเส้นแบ่งเขตแดนที่ไม่ใช่แค่เส้นบนแผนที่แต่เป็นเส้นที่แสดงขอบเขตอำนาจของรัฐอย่างเป็นทางการแต่ปัจจุบันปี 2568 นี้ก็ยังมีพื้นที่หรือดินแดนที่ไม่มีใครอ้างสิทธิ์ครอบครองเช่น 1 Bir Tawil ดินแดนระหว่างประเทศอียิปต์และซูดานเป็นพื้นที่ทะเลทรายบริเวณพรมแดนระหว่างประเทศอียิปต์และซูดานโดยข้อขัดแย้งมีจุดเริ่มต้นจากแผนที่ที่อังกฤษจัดทำไว้ให้ในปี 1899 และปี 1902 ซึ่งในแผนที่ฉบับแรกระบุว่าสามเหลี่ยมฮาลาอิบเป็นของอียิปต์ส่วน Bir Tawil เป็นของซูดานขณะที่แผนที่อีกฉบับกลับระบุในทางตรงกันข้ามส่งผลให้ทั้งสองประเทศต้องการเพียงแค่สามเหลี่ยมฮาลาอิบซึ่งมีทรัพยากรและพื้นที่ชายฝั่งแต่ต่างไม่ต้องการ Bir Tawil ซึ่งเป็นดินแดนที่มีพื้นที่ประมาณ 2,060 ตารางกิโลเมตร โดยเพราะลักษณะภูมิประเทศเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งเต็มไปด้วยทรายและหินไม่มีถนนไม่มีเมืองใหญ่ไม่มีโครงสร้างพื้นฐานและขาดทรัพยากรทางธรรมชาติจำนวนมากจึงถูกมองว่าไม่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจอย่างชัดเจนแต่ทั้งนี้ก็มีชนพื้นเมืองอย่างเผ่าอาบับดาใช้พื้นที่บริเวณนั้นเพื่อเลี้ยงสัตว์หรือเคลื่อนไหวท่องเที่ยวตามชายแดน Bir Tawil ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนของดินแดนที่ไม่มีใครอ้างสิทธิ์ตามหลักกฎหมายและโอกาสในการเปลี่ยนสถานะนั้นนับว่ายากที่จะเกิดขึ้นและพื้นที่ที่ 2 คือ Marie Byrd Land Antarctica ผืนแผ่นน้ำแข็งอันเวิ้งว้างแห่งแอนตาร์กติกาทางฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกติดกับแผ่นน้ำแข็ง Ross Ice Shelf และ Ross Sea มีขนาดประมาณ 1.6 ล้านตารางกิโลเมตรภูมิประเทศถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งหนาหลายร้อยเมตรเต็มไปด้วยภูเขาน้ำแข็งธารน้ำแข็งซึ่งทำให้มันเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครอ้างสิทธิ์ที่หนาวเย็นและใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งเหตุผลที่ไม่มีการอ้างสิทธิ์นั้นก็เนื่องมาจากภูมิประเทศที่ห่างไกลมากและเกิดจากสนธิสัญญาแอนตาร์กติก 1959 ที่ระงับการอ้างสิทธิ์ใหม่หรือการขยายอำนาจอธิปไตยเหนือทวีปแอนตาร์กติกาโดยเฉพาะพื้นที่นี้ไม่มีการประกาศอาณาธิปไตยอย่างเป็นทางการจากประเทศใดให้ใช้เพื่อการวิจัยทางวิทยาศาสตร์โดยสันติเท่านั้น ทั้งนี้นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้พื้นที่บริเวณใกล้เคียงในการติดตั้งสถานีตรวจวัดสภาพภูมิอากาศเพราะบริเวณนี้เป็นจุดสำคัญต่อการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของโลก Marie Byrd Land จึงอยู่ในสถานะดินแดนที่ไม่มีใครครอบครองแต่ถูกคุ้มครองภายใต้กติกาสากลที่ทุกประเทศยอมรับพื้นที่ที่ 3 ช่องว่างพรมแดนระหว่าง Croatia Serbia ริมแม่น้ำ Danube ข้อพิพาทชายแดนระหว่าง Croatia กับ Serbia นั้นเกิดขึ้นมายาวนานตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยเริ่มมีการกำหนดเขตอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี 1947 แต่ปัญหาที่ถูกหยิบยกขึ้นใหม่หลังจากการแตกสลายของยูโกสลาเวียคือความคลาดเคลื่อนระหว่างเส้นเขตแดนในแผนที่โบราณกับแนวแม่น้ำ Danube ที่เปลี่ยนทิศทางตามธรรมชาติตลอดหลายศตวรรษผลลัพธ์คือเกิดช่องว่างหรือเรียกกันว่า pocket เล็กๆที่ริมฝั่งแม่น้ำซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างอ้างกันไม่ชัดเจนเพราะการอ้างสิทธิ์ใน pocket หนึ่งอาจเท่ากับการรับรองเส้นเขตแดนแบบหนึ่งซึ่งอาจทำให้เสียเปรียบในพื้นที่อื่น ปัจจุบันพื้นที่บริเวณนี้มีข้อพิพาทรวมประมาณราว140ตารางกิโลเมตรกระจายตลอดแนวชายแดนโดยมีจุดที่ถูกอ้างถึงบ่อยที่สุดคือ Gornja Siga ซึ่งเป็นพื้นที่บนฝั่งที่มีขนาดราว7ตารางกิโลเมตรซึ่งถูกชี้ว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่สำคัญที่ทั้งสองฝ่ายยังไม่ยอมรับร่วมกัน นอกจากนี้ยังมี Siga Island ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆในแม่น้ำ Danube ติดกับ Gornja Siga และอีกหนึ่งพื้นที่ที่เรียกว่า Pocket West of Apatin พื้นที่เล็กๆคล้ายกระเป๋าที่ยื่นออกมาจากเส้นชายแดนหลัก หลายแห่งในอดีตที่เคยถูกจัดว่าเป็น Terra Nullius ตามความหมายของยุโรปคือพื้นที่ที่ไม่มีรัฐใดอ้างอธิปไตยอย่างเป็นทางการแม้จะมีชนพื้นเมืองอาศัยอยู่ก็ตามดินแดนเหล่านี้ในปัจจุบันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของรัฐอธิปไตยที่ชัดเจนแล้วตัวอย่างที่สำคัญคือ Australia ในปี 1788 พื้นที่ของ Australia ได้ถูกอังกฤษเข้ายึดครองโดยอ้างว่าเป็นดินแดนที่ไม่มีใครอ้างสิทธิ์เพื่อใช้เป็นเหตุผลในการตั้งอาณานิคมของตนเองต่อมาในปี 1992 ศาลสูง Australia ได้มีคำตัดสินว่าดินแดนที่ไม่มีใครอ้างสิทธิ์ไม่อาจใช้ได้กับพื้นที่ที่มีชนพื้นเมืองชาวอะบอริจินอยู่ได้คดีนี้รู้จักกันดีในชื่อคดีมาโบเป็นการยอมรับอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกในกฎหมาย Australia ว่าชาวอะบอริจินและชาวเกาะช่องแคบทอเรสมีสิทธิโดยกำเนิดในที่ดินของพวกเขาตามกฎหมายและประเพณีดั้งเดิม หมู่เกาะ Svalbard ในมหาสมุทรอาร์กติกเคยถูกมองว่าอยู่ในสถานะที่ไม่มีการอ้างอธิปไตยอย่างชัดเจนในอดีตแต่ภายหลังมีสนธิสัญญา Svalbard ในปี 1920 ที่ให้นอร์เวย์เป็นรัฐอธิปไตยเหนือพื้นที่ดังกล่าวพร้อมเปิดสิทธิ์ให้ประเทศผู้ลงนามใช้ทรัพยากรได้ปัจจุบัน Svalbard อยู่ภายใต้นอร์เวย์มีอำนาจอธิปไตยชัดเจนแต่ยังคงเปิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้ประเทศอื่น ส่วนนิวซีแลนด์ก่อนการเข้ามาตั้งถิ่นฐานของอังกฤษบางส่วนของดินแดนนิวซีแลนด์ซึ่งชาวพื้นเมืองชาว Maori อาศัยอยู่ถูกมองว่าเป็นดินแดนที่ไม่มีใครอ้างสิทธิ์ในมุมมองของผู้ล่าอาณานิคมแต่ต่อมาในปี 1840 อังกฤษได้ลงนามในสนธิสัญญาไวตานกิกับหัวหน้าเผ่าชาว Maori เพื่อรับรองอำนาจอธิปไตยของอังกฤษเหนือดินแดนนิวซีแลนด์ขณะเดียวกันก็รับรองสิทธิของชาว Maori ในที่ดินและทรัพยากรของตนเองสนธิสัญญาไวตานกินี้จึงเป็นรากฐานที่สำคัญที่นำไปสู่อธิปไตยของประเทศนิวซีแลนด์ในเวลาต่อมา Terra Nullius กับ No Man's Land แม้สองคำนี้จะถูกใช้ในบริบทของพื้นที่ที่ไม่มีใครครอบครอง แต่ก็มีความหมายและนัยยะที่ต่างกันอย่างสำคัญ คือ Terra Nullius หมายถึงพื้นที่ที่ไม่มีรัฐใดอ้างอธิปไตยอย่างเป็นทางการ เป็นพื้นที่ที่ไร้เจ้าของทางกฎหมายในเชิงอำนาจอธิปไตย โดยไม่มีรัฐดำรงการปกครองหรือประกาศอำนาจเหนือพื้นที่นั้น แนวคิดนี้เกี่ยวข้องกับสิทธิรัฐ กฎหมายระหว่างประเทศ และอาณานิคม ส่วน No Man's Land โดยดั้งเดิมหมายถึงพื้นที่ไร้ผู้คน หรือพื้นที่กันชน พื้นที่ที่ถูกทอดทิ้ง เช่นบริเวณแนวรบระหว่างสองฝ่ายสงคราม ที่ไม่มีฝ่ายไหนควบคุมอย่างแน่นอน หรือพื้นที่ที่รัฐต่อรัฐยังตกลงกันไม่ได้ เกิดข้อพิพาททำให้ยังไม่สามารถสรุปว่าอยู่ภายใต้เขตอำนาจอธิปไตยของรัฐใดรัฐหนึ่ง อย่างเช่นบางพื้นที่บริเวณชายแดนระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาเป็นต้น เมื่อพูดถึงดินแดนทุกตารางเมตรบนโลกนี้ต่างก็มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเชิงทรัพยากรธรรมชาติ การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ หรือความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งทำให้เรื่องของดินแดนไร้เจ้าของครอบครองเป็นเรื่องที่น่าทึ่ง เพราะท่ามกลางโลกที่แทบทุกพื้นที่นั้นถูกแบ่งอาณาอธิปไตยต่างมีเจ้าของ และมีมูลค่าทางเศรษฐกิจชัดเจน การมีอยู่ของ Terra Nullius ดินแดนที่ไม่มีใครอ้างสิทธิ์จึงไม่ใช่แค่เรื่องสมมุติแต่เป็นข้อยืนยันถึงความพิเศษของบางพื้นที่ที่ยังคงอยู่ในสภาพที่ไม่ขึ้นกับรัฐใดที่ทำให้เรามองเห็นโลกในมุมที่แตกต่าง